Audio preview.
สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอพรหมบุรี จะพาทุกท่านไปรู้จักกับคุณลุงสนั่น ชมเชย หรือเรียกกันว่า ลุงชุย ลุงชุย อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หมู่ ห้า ตำบลบ้านแป้ง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี มีอาชีพหลักคือทำนา แต่เนื่องจากข้าวมีราคาตกต่ำ ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายในแต่ละวัน จึงมีแนวคิดที่จะปลูกผักเป็นรายได้เสริม
อย่างนะครับทำทำนาอย่างเดียวอะไม่ค่อยเหลืออะไรแล้วครับ อ่าได้ปลูกผักปลูกอะไรนำไปขายก็ได้ค่าน้ำมันนะครับ ได้ยอดได้อะไรเนี่ยขายมะม่วงครับ ก็เรียกว่าดีครับ
จึงทำการปลูกมะรุมและยี่หร่าตัดใบริมคันนาจำหน่าย พื้นที่ปลูกก็ประมาณหนึ่งไร่ครับ มีรายได้โดยเฉลี่ยประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับ นอกจากมะรุมและยี่หร่าแล้ว ลุงชุยก็ยังปลูกมะม่วงเบาจำหน่ายด้วยนะครับ พอถึงช่วงฤดูผลไม้ ประมาณเดือนเมษายนก็เก็บผลผลิตจำหน่าย ส่งตลาดไทยเช่นกัน หากท่านใดสนใจที่จะปลูกหรือรับไปจำหน่าย สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม สาม เจ็ด ขอบคุณครับ